ก็กราบสวัสดีและสบายดีพ่อแม่พี่น้อง ยินดีต้อนรับสู่ช่องกอบกานต์ Channel ภาคเย็นพาเที่ยวพี่น้อง มากินอุปลาซิวนำกันพี่น้อง แซ่บๆเนาะ แล้วก็หมกปลานี่พี่น้อง หมกปลา หมกปลาสร้อยเนาะ ก็มาๆ พี่น้อง สองฝั่งไทยลาวเฮา แล้วก็ทางต่างประเทศนำเด้อ แซ่บๆนำกันเนาะ ข้าวแลงคือเก่าพี่น้อง บ่ได้ถ่ายคลิปหลายมื้อเนาะ เนื่องจากว่างานหลาย ช่วงนี้บ่ค่อยมีเวลาถ่ายคลิปพี่น้อง บ่ฮู้สิถ่ายคลิปอีหยังแหน่เนาะ ว่าเวลากินข้าวก็กินอยู่หน้างานเลยพี่น้อง ก็เลยบ่ค่อยว่างเนาะ แซ่บพี่น้อง ปลาสร้อยโตใหญ่ๆพี่น้อง
พริกแซ่บ พริกแซ่บ
พริกฮะ เรียกพริก กินสองคนทันทีพี่น้อง เพิ่นอยู่หลังกล้อง คนดังเพิ่น เดี๋ยวออกหน้ากล้องแล้วเพิ่นว่า <laughs> ปลาสร้อยเนาะ ปลาสร้อย เนื้อมันคล้ายปลาสูดเนาะ กระโตมันเนาะ ปลาสูดน้อย ปลาสูดบ้านเฮา ปลาหางแดงนะพี่น้อง ปลาคล้ายๆปลาหางแดง หมกปลาแซ่บๆมื้อนี้พี่น้อง บ้านเฮาหมกปลาซิวขอนนะ ยามยังบ่มีดอกยาม พุ้นเดือน 11 พุ้นบ้านเฮาเนาะ แซ่บพี่น้อง
ของดีคือบ่เห็นหลาย ของดี
ข้าวแลงนะพี่น้องไหม จ้าบ่ <laughs> ห้ามพริกเถอะวะ ของดีบ่หลายเพิ่นว่า บ่ขายเป็นถาดบ่ถาดละ40ปลาซิวเขาอยู่ตลาดเมืองใหม่มันตัวใหญ่พี่น้อง หายัง ตัวใหญ่พี่น้อง
อือหือ
มันเกิดสิกลางลายอยู่จังน้อย
หอมบักดี
อืม อืม
ทำอะไรกิน
เย็น <laughs> พริกอ่อน
อืม
มันเผ็ดไหม แซ่บๆพี่น้อง บ่ได้กินนานเลยหมกปลาซิวหมกปลาแบบเฮาบ้านเฮาเนาะ หากินยากได้พี่น้องจริงๆ แต่แถวนี้มันสิขายเขาสิขายหลายเนาะอาหารบ้านเฮา อ๋อจะนำแห้งว่ะ <laughs> มันจะกินยากจังหน่อยพี่น้องปลาเนาะ ปลากลางปลาหน่อยเนาะ ปลาหน่อยมันก็จะกินยากกว่าคือปลาใหญ่เนาะ <laughs> มันกลางติดคอนะ
อ่อนเขา
<laughs> ตัวน้อยๆ น้อยยาวๆแม่ คือปลาซิวเข่านะบ่แม่นปลาซิวเข่าพี่น้องเอ้ย ใหญ่กว่าปลาซิวเข่าจักหน่อย อ๋อที่ร้านไปแล้วตัว เต่าไปลายแท้ <laughs> มีผักแห้งไทยแห้งคักมีผักแห้งพี่น้องเอ้ย ผักแกงน้ำใหม่เมื่อตะวัน <laughs> ยังเสียง ไอ้ ต้มให้หมูเผ็ด พริกอ่อนเนาะ มอนทักมายัง โอนเงินมาบ่ ยังหลายพี่น้องครับแซ่บ เต็มถาด มาพี่น้องแซ่บๆกันเด้อ ท่านใดเข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นำเด้อพี่น้อง อย่าลืมกดบักกระดิ่งพี่น้องเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่เนาะจะลงคลิปให้เบิ่งทุกวันเนาะ เพราะว่าถ้ากดบักกระดิ่งมันจะแจ้งเตือนพี่น้อง ถ้ามีคลิปใหม่ลงไปเนาะมันก็จะแจ้งเตือนทางโทรศัพท์เนาะ คำใหญ่บ่ได้พี่น้องยันกลางติดคอแล้ว <laughs> นั่นแหละ คำใหญ่บ่ได้กลางติดคอ ใจตัวละคำไว้ <laughs> ตัวละคำไม่ติดคอเลยพี่น้อง กลางหลาย เห็ดปลาหลาคักไอ้ปลาทางนั้นท่าน เห็ดปลาหลาคักกันนี่พี่น้องวิแซ่บมัน เป็นโตเป็นโตแต่กินตั้มกินสมมะขามเนี่ยโอ้ยคำมาโตเลย <laughs> เห็ดปลาหลาในกามันจะเปื่อยเนาะ โอเคน้องพี่น้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้คลิปหน้าพบกันใหม่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้นำไปเด้อพี่น้องบ๊ายบาย สบายดี